USDT
อ่า ซื้อแล้วครับ1
ทีนี้
ล้านบาท
อุ้ย ชี้ไม่มีอ่ะ
ไปนี่แม่ดูนะเดี๋ยวแม่จะคิด1 ล้าน แล้วทีนี้ก็ไปซื้อนะ ซื้อเป็นดอลลาร์ตกลง
GON
ตกลง
4
เงินหายไปแล้ว
วรากร
ทีนี้เราจะมาดูที่
GON 25
wallet ดูว่า เงินในนี้มันจะหมดแล้วหายไปแล้วเห็นไหม มันจะไปอยู่ที่ไหน มันจะไปอยู่ที่
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่
ไป
USDT เดี๋ยวนะขอดูจดก่อน
แม่เอาใหม่
USDT
USDT มันจะได้เท่าไหร่
กี่เหรียญ 27095.899
ใช่ เท่าไหร่แม่ 27095 ดอลลาร์
27095.898
.8 ดอลลาร์เอาจุดไปด้วย
98
27 ทีนี้ ไปมาวี่ของตัวเอง
สวัสดีค่ะ
30,000เลย
ไปเอากระเป๋าเหรอ
<coughs> ยังไม่ทันเอากระเป๋าออกมาที
แม่เอากระเป๋าก่อน
ไปจิ้มไปเอากระเป๋าแม่
จิ้มของ
ซื้อด้วย USDT จะเอาของลูกชายโอเคเยี่ยมมาก
ลูกชายลูกชาย ของ
ดูจริงๆว่า 30,000ไหม30,000 ไปเลือกบล็อกเชน
รหัส
บอกเชนก่อน
Binance
ไป
กดตัวนี้
วรา
อย่า
ข้างบนนี่เรียบร้อย
ใช่ เรียบร้อย อย่าเพิ่งจิ้มนะ ลองเช็คก่อน
อ่า
30,000ไหม
ซื้อแล้วครับ 1 ล้านบาท
Binance โอเค create เลย ไปนี่แม่ดูนะเดี๋ยวแม่จะคิด1 ล้าน เช็คก่อน
แล้วทีนี้ก็ไปซื้
30,000 30,000 Binance กระเป๋าอยู่นี่เอาจิ้ม
อนะ ซื้อเป็นดอลลาร์
ตกลง ไปได้เอากดออกพักหน้าจอไว้
ตกลง
เงินหายไปแล้ว
ต้อง
ทีนี้เราจะมาดูที่ wallet ดูว่า
แล้วก็ไปไลน์หนู
เงินในนี้มันจะหมดแล้ว
คือ
หายไปแล้วเห็นไหม มันจะไปอยู่ที่ไหน มันจะไปอยู่ที่
ไป
USDT เดี๋ยวนะ